สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยทิปทุกๆท่าน วันนี้นะคะแอดมินจะมาพาเพื่อนๆ ไปสมัครเปิดบัญชี Teacher Pay Teacher เพื่อขายใบงานกับเว็บนี้กันนะคะสำหรับใครที่โดน Amazon แบนบัญชีแล้วก็อยากจะขายพวกเกี่ยวกับใบงานอะไรพวกนี้ต่อนะคะ แนะนำมาที่ Teacher Pay Teacher ได้นะคะ ซึ่งใครที่ยังไม่มี Account นะคะ ก็ให้เข้ามาที่หน้าเว็บ Google ได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Teacher Pay Teacher นะคะ ส่วนใครที่หาลิงก์ไม่เจอเดี๋ยวยังไงก็ใต้ description แอดมินก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ เพื่อว่าสะดวกแก่เพื่อนๆค่ะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดจอยได้เลยนะคะ เมื่อกดจอยเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมี สาม plan ให้เลือกนะคะ ที พี ที Membership ก็คือแบบเวลาเราไปดาวน์โหลดงานพวกนี้มาใช้อะค่ะ Basic Seller นี่ก็จะเป็นแบบผู้ขายนะคะ แต่ขายในลักษณะฟรี ซึ่งเราก็จะสมัครตรงนี้นะคะ ไอ้ส่วน Premium Seller ตรงนี้ค่ะ มันก็จะคิดค่าสมาชิกตรงนี้อยู่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์นะคะ อันนี้เราจะยังไม่ไปยุ่งกับมัน ซึ่งที่เราจะทำก็คือ Basic Seller Account นะคะ ก็กดที่ Join Now เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่รายละเอียดส่วนตัวของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ตรง I teach ตรงนี้นะคะ เขาจะถามว่าเราเป็นแบบครูสอนชั้นไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ หากไม่ใช่ครูเพื่อนๆก็ตอบว่าไม่ใช่ครูเข้าไปเลย I am a เป็นอะไร เขาจะถามว่าเราเป็นอะไรนะคะ เราก็อาจจะบอกไปว่าเราเป็น home school ก็ได้ค่ะ แล้วก็ location นะคะ เลือกประเทศไทย ในส่วนของไอ้ home schooler ตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะใส่อะไรนะ เดี๋ยวลองแปลเป็นภาษาไทยดูก่อนนะคะ ว่ามันมีคำไหนบ้าง ก็ลองกลับเข้าไปใหม่ อ่า จะบอกว่าเราเป็นผู้ปกครองผู้ดูแลก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะเป็นแบบพวกนักศึกษาหรือผู้ช่วยเสมือนอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกตัวไหน หลังจากนั้นติ๊ก I want to ตรงนี้นะคะ แล้วก็ I'm not a robot จากนั้นกด next ได้เลยค่ะ คราวนี้นะคะเขาก็จะให้เราใส่ที่อยู่แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะคะ เราก็ใส่ไปให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด register ตรงนี้นะคะ จะกด next หรือกดปิดไปได้เลยก็ได้นะคะ เรากดปิดไปก่อน นี่ค่ะก็หมายความว่าบัญชีของเราถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่าการรับเงินของเพื่อนๆกันนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปที่โลโก้ที่เป็นรูปภาพตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ My Account นะคะ ตรง Basic ตรงนี้นะคะ เขาก็จะโชว์รายละเอียดของเราที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาตรงที่ Payout Method ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราสมัคร Hyper Wallet ก่อนเพื่อทำการรับเงินนะคะ ในตรงนี้หากเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ก็คลิกขวานะคะ แล้วก็แปลภาษาก่อน แอดมินไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ จำเป็นต้องใช้ภาษาไทย ก็เลยต้องคลิกขวาให้มันแปลก่อนนะคะ ซึ่งเขาจะให้เราตั้งค่าใน สาม ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือ ให้เราตรวจสอบเอกสารภาษีให้ถูกต้อง อ่ะ เราลองเข้าไปตรวจสอบดูค่ะ อ่ะ ตรวจสอบเสร็จก็กลับมาหน้าเดิม เรายังอยู่ในหน้านี้นะคะ จากนั้นกดสร้าง ที พี ที เฉพาะของคุณนะคะ อ่ะ เราก็รับกุญแจค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคัดลอกคีย์ก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปลงทะเบียนบน Hyper Wallet คลิกเข้าไปค่ะ เขาบอกให้เรายืนยันบัญชีก็ให้กดยืนยัน ที พี ที Key เมื่อกี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ไอที่เรากด Copy มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ จากนั้นกด Continue นะคะ เขาว่ายังไงเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เขาแปลก่อน เขาให้เราเลือกบัญชีนะคะ ว่าจะเป็นบัญชีบุคคลหรือบัญชีธุรกิจ อ่า แอดมินเลือกบัญชีบุคคลนะคะ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของเราเพิ่มเติมตรงนี้ เพื่อนๆก็จัดการกรอกรายละเอียดให้ครบนะคะ เมื่อกรอกครบแล้วก็กดตกลงต่อไปได้เลยค่ะ หน้านี้เขาก็จะให้เราตั้ง password นะคะ แล้วก็ตั้ง password สำหรับเว็บนี้เข้าไปค่ะ Security Question ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกคำถามอะไรบางอย่าง แล้วก็ใส่คำตอบรับเข้าไปค่ะ จากนั้นก็กดติ๊กทั้งสองอันนะคะ แล้วก็กด Confirm ค่ะ เขาก็จะบอกว่าบัญชีของเราเปิดใช้งานสำเร็จแล้ว แล้วก็ให้เรากดคลิกทำเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ จากนั้นกดตกลง แล้วก็คราวนี้เราก็จะต้องทำการกรอกแบบฟอร์มนะคะ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ตรงนี้ก่อนนะคะ หากเพื่อนๆจะดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ให้เข้ามากดตรงนี้นะคะ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ตรงนี้นะคะ กดคลิกนะคะ แล้วก็มันก็จะออกมาเป็นเอกสารให้เราเซ็นค่ะ ลักษณะแบบนี้ ซึ่งวิธีกรอกใบเสียภาษีนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเปิด Photoshop นะคะ จากนั้นก็เปิดไฟล์แบบฟอร์มเสียภาษีที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็กรอกตามแอดมินได้เลยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือให้เราใส่ชื่อและนามสกุลของเราโดยไม่ต้องใส่คำนำหน้านะคะ ข้อที่สองก็ให้ใส่ Thailand นะคะ ข้อที่สามเราจะใส่บ้านเลขที่หรือที่อยู่ของเราค่ะ Country ตรงนี้ก็ใส่ประเทศที่เราอยู่นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อที่ แปด นะคะ ให้ใส่วันเดือนปีเกิดของเราลงไปค่ะ โดยเขาจะให้ใส่เป็นเดือน วัน แล้วก็ปีนะคะ จากนั้นให้มาที่ข้อที่ เก้า นะคะ แล้วก็ใส่ Thailand ลงไปค่ะ ในส่วนของข้อที่ สิบ นะคะ ของเราจะมีอยู่ที่เสียภาษีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปตรงนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆติ๊กถูกลงไปด้วยนะคะ ตรง Signature ตรงนี้นะคะ ให้เราเซ็นลายเซ็นของเราลงไปนะคะ แล้วก็ใส่วันที่ที่เราเซ็นตรงนี้ค่ะ ก็วันที่ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเริ่มต้นจากเดือนวันแล้วก็ปีนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ ให้เราใส่ชื่อเต็มของเราค่ะ โดยใส่เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ไฟล์ กด Save As นะคะ แล้วก็ Save As Type เลือกเป็น พี ดี เอฟ นะคะ จากนั้นกด Save ได้เลยค่ะ คราวนี้ก็ให้กลับเข้าไปที่เว็บ Teacher Pay Teacher ของเพื่อนๆนะคะ กลับเข้ามาที่หน้าเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ชุดไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ที่เราเซ็นไว้เมื่อกี้ กด Open แล้วจากนั้นเราก็กดส่งแบบฟอร์มนะคะ เมื่อส่งไปแล้วจะต้องรอเขาตรวจก่อนนะคะ ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งของบางคนนะคะ มันจะต้องอาเราส่งแบบ พี ดี เอฟ แบบนี้ไม่ผ่านก็ให้เพื่อนๆทำการปริ้นใบกรอกภาษีออกมานะคะ แล้วก็กรอกด้วยมือ จากนั้นก็ถ่ายรูปโดยใช้มือถือของเราถ่ายก็ได้ค่ะ แต่ถ่ายให้มันเห็นแบบขอบทั้งสี่มุมให้ชัดเจน จากนั้นก็เอามากดอัปโหลดแบบเมื่อกี้อีกรอบนะคะ คราวนี้ให้กดเข้าไปที่สรุปบัญชีนะคะ เราก็จะมาเข้าที่วิธีการโอนเงินนะคะ ให้กดเข้าไปที่เพิ่มวิธีการโอนเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ประเทศไทย มันก็จะขึ้นว่า Thailand นะคะ เราเลือกเป็นเงินบาท ก็จะมีให้แอดบัญชีธนาคารของเราค่ะ แต่ถ้าเราเลือกเป็น ยู เอส ดี นะคะ ก็จะมีให้เราใส่บัญชี PayPal แล้วก็ Wire Transfer ซึ่งไอ้ Wire Transfer เนี่ย แอดมินไม่รู้ว่าเขาโอนกันยังไง แต่ว่า PayPal เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้มันใช้รับเงินได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้แล้ว ของแอดมินเวลาโอนเข้ามาทีไรมันก็จะเด้งออกบอกว่าโอนเงินไม่สำเร็จ ก็คือเราก็จะไม่ใช้วิธีนี้ และวิธีเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นไทยบาท แล้วก็กด Bank Account นะคะ กด Continue ค่ะ Bank Name นะคะ ก็คือธนาคารที่เราจะโอนเงินเข้ามาค่ะ และก็ใส่เลขบัญชีของเรานะคะ เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ถือว่าแพงเอาเรื่องนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการโอนอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ วันทำการนะคะ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กด Submit ตรงนี้ได้เลยนะคะ คราวนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วว่าเวลาเขาจะโอนเงินเขาจะโอนเงินมาในบัญชีของเราค่ะ แต่ว่าสำหรับคนใหม่ๆนะคะ แอดมินแนะนำอย่างนี้ค่ะ คือ ปกติเวลาเราทำการลงขายชิ้นงานใน Teacher Pay Teacher สำหรับคนที่ลงขายใหม่ๆที่ยังไม่มียอดรายได้เยอะอะค่ะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่วิธีการรับเงินนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอะค่ะ Teacher Pay Teacher เวลาที่เราได้ขายนะคะ เขาจะทำการสรุปยอดทุกๆเดือนให้เรา สมมุติว่าของเดือนมกราคมใช่ไหมคะ เขาจะมาจ่ายเงินให้อีกทีนึง ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ หลังจากหมดเดือนมกราคมไป ซึ่งหากว่าในเดือนมกราคมเนี่ยค่ะ เรามียอดขายยังน้อยอยู่ เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าค่าธรรมเนียมในการโอนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ในกรณีที่เรามีรายได้น้อยกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะไม่คุ้มกับค่าโอน ก็แนะนำให้เพื่อนๆสะสมเงินรายได้ของเราให้เยอะๆก่อน จากนั้นเราค่อยมาใส่บัญชีรับเงินของเราทีหลังมันก็ไม่เสียหายค่ะ หากว่าใครที่กำลังมือใหม่อยู่นะคะ แอดมินแนะนำให้อ่าไม่ต้องไปกรอกบัญชีรับเงินเท่าไหร่ ยังไม่ต้องไปกรอกละกันค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่กรอกนะ แค่ยังไม่ต้องไปกรอก ให้เราสะสมรายได้ของเราไปก่อน เราคิดเผื่อค่าธรรมเนียมไว้ด้วยค่ะ สมมติว่าเพื่อนๆมีรายได้มากแล้ว แล้วก็หักค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยสิบสาม บาทที่เขาจะโอนมาเนี่ยค่ะ เราถ้าเกิดว่าพอใจที่จะโอนมาแล้วก็ไปใส่รายละเอียดการรับเงินบัญชีธนาคารของเรานะคะ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆพร้อมที่จะให้เขาโอนเงินเมื่อไหร่ก็ใส่บัญชีธนาคารของเพื่อนๆลงไปนะคะ ซึ่งหากใครมีเงินน้อยๆอยู่ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะเหมือน เหมือนของ Amazon ที่โอนเข้า Payoneer ค่ะ หากเรามีรายได้น้อยใช่ไหมคะ เวลาตอนนั้นนี่คือของแอดมินเนี่ย อ่า Payoneer จะหักอยู่ประมาณ สาม ดอลนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือร้อยกว่าบาท น่าจะพอๆกันนี่แหละค่ะ แล้วก็หากว่าเรามียอดขายที่น้อยกว่า สาม ดอลใช่ไหมคะ Amazon อ่ะเขาก็จะโอนมาอัตโนมัติ หมดเดือนเขาก็จะโอน หมดเดือนเขาจะโอน แต่ว่าของ Amazon มันก็คือเขาจะโอนจากเดือนนั้นนะคะ ถัดไปอีกประมาณ หกสิบ วัน ซึ่งหากหากเดือนเดือนที่เราต้องโอนมาเนี่ย มันมีรายได้ น้อยกว่าค่าธรรมเนียมการโอน เงินมันก็โอนมาจริงๆนะคะ Amazon โอนมาจริงๆ แต่คราวนี้มาติดที่ Payoneer คือมันโอนเข้ามาเท่าไหร่ Payoneer ก็หักเป็นค่าธรรมเนียมไปหมด ซึ่งเงินก็จะไม่เหลือเข้าบัญชีของเรา และ Teacher Pay Teacher เอง แอดมินก็แนะนำแบบนี้เหมือนกันค่ะ คือสะสมรายได้ให้มันเยอะๆ จากนั้นค่อยกรอกบัญชีรับเงินของเราลงไปก็ไม่สายนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเงินหายไปแบบสมมุติว่าเดือนหนึ่งเราขายได้นิดหน่อย แล้วก็มันไม่พอค่าโอนเงี้ยค่ะ โอนมาก็จะเป็นเสียค่าโอนตรงนั้นไปแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการเปิดบัญชี Teacher Pay Teacher แล้วก็กรอกภาษีและก็กรอกบัญชีรับเงินนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอจบเอาไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปแอดมินจะเอาเทคนิคในการหาเงินดีๆอะไรมาฝากอีก อย่าลืมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ